สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
คุณกั๊กเนี่ยเคยมาเล่าเรื่องไพ่เปิดวิญญาณกับ The Ghost Radio แล้วนะครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่คุณกั๊กเรียนอยู่ปีสามแล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องราวเรื่องนี้ครับ เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักเจ็ดปีที่ผ่านมา คุณกั๊กมาพร้อมกับเรื่องมะปรางครับ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เก้ากับสายของคุณกั๊กกันเลยครับ สวัสดีครับคุณกั๊ก
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณกั๊กสบายดีนะ
ครับ สบายดีครับผม
เราคุยกันล่าสุดนี้ประมาณสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
ใช่ครับอ่าประมาณสองที่ผ่านมาใช่ครับผม
ประมาณนั้น อ่าไพ่เปิดวิญญาณ
ครับผม
ครั้งนี้เนี่ยคุณกั๊กมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้น ตอนคุณกั๊กเรียนอยู่ปีสามย้อนกลับไปประมาณสักเจ็ดปีที่ผ่านมา
ถูกต้องครับผม
มะปรางที่ว่านี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรก็ไม่รู้ต้องให้คุณกั๊กเล่าให้พวกเราฟังแล้วล่ะฮะ
ครับผมอันนี้สัญญาณได้ยินชัดเจนดีใช่ไหมครับพี่แจ็ค
ชัดเจนแดกชัดเจนดีครับผม
โอเคครับผมงั้นการขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ
ได้ครับ
ครับเอ่อก่อนอื่นสวัสดีท่านผู้ฟังทั้งที่ฟังสดอยู่นะครับแล้วก็เอ่อท่านที่กำลังจะฟังย้อนหลัง
ครับ
นะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อยู่ในช่วงที่ผมเรียนอยู่สมัยเรียนอยู่ชั้นประมาณช่วงปีสามนะครับในในช่วงที่การเรียนมหาลัยก็จะเป็น
ครับ อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากตัวไพ่เปิดวิญญาณนะครับย้อนกลับไปประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วเนี่ยก็ด้วยความที่ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะอยู่ที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยที่กรุงเทพ
ครับ อืม
นะครับมหาลัยที่ผมเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่าแก่ประมาณนึง
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ใจกลางกรุงเทพเลยแหละนะฮะ
อืม
ทีนี้ผมก็เลือกพักที่หอพักในของมหาวิทยาลัย
ครับ
เนื่องจากว่าใกล้แล้วก็เวลาที่จะเดินทางเข้าไปเรียนไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะสะดวกกว่า
อืม
นะฮะทีนี้ในช่วงปีหนึ่งปีสองเนี่ยเราก็จะเรียนพวกวิชาขั้นพื้นฐานอะไรทุกอย่างกันหมดเรียบร้อยเนาะ
ครับ
พอปีสามเนี่ยมันจะต้องมีการสอบเข้าเอกเพื่อเพื่อที่ว่าจะทำเป็นตัวโปรเจกต์จบในปีสี่นะครับ
ครับ
คณะที่กักเรียนเนี่ยจะเป็นคณะเกี่ยวกับทางด้านศิลปะมันก็จะมีถ่ายภาพปั้นวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งในตัวส่วนที่ผมเรียนเองก็จะเป็นเกี่ยวกับทางด้านทัศนศิลป์พวกการจิตรกรรมอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม ครับ
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือพอมันเริ่มเข้าปีสามผมก็เริ่มมีสตูดิโอเป็นของตัวเองและทีนี้
อืม
ก็จะเป็นพวกวิชาภาคปฏิบัติมากยิ่งขึ้นมันเลยทำให้นอกเหนือจากพวกวิชาเลคเชอร์ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรามีเวลาว่างผมก็มักจะใช้ช่วงเวลาว่างๆตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับ นอกเหนือจากการอ่านหนังสือเนื่องจากเราเป็นเด็กอาร์ตเราก็จะใช้เวลาไปกับการเข้าไปทำผลงานศิลปะมากขึ้นในช่วงกลางคืน
ครับ
นะฮะทีนี้ให้ให้นึกภาพว่าประมาณช่วงหลังจากสามทุ่มอย่างเงี้ยฮะพอผมว่างปุ๊บ
อืม
ผมจะเก็บของทุกอย่างละแล้วก็ข้ามสะพานลอย
ครับ
นะครับ เป็นถนนเส้นหนึ่งแหละแล้วก็เดินเข้าไปที่ฝั่ง หนึ่งของทางมหาวิทยาลัยเราจะเรียกกันว่าฝั่งนั้นเนี่ยคือฝั่งมนุษยศาสตร์
ครับ
นะครับเวลาเดินเข้าไปเนี่ยมันจะมี เป็นฟุตบาทนะครับประมาณแปดร้อยเมตร
อืม
นะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเดินประมาณน่าจะไม่เกินสิบนาที
ครับ
นะครับก็จะผ่านคณะสถาปัตย์ไป แล้วก็จะไปเจอคณะผมก็คือคณะศิลปกรรม
อืม
นะครับ ในช่วงหลังจากสามทุ่มไปเนี่ย ที่มหาลัยก็จะไม่ค่อยมีคนละเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่านะครับในฝั่งนั้นก็จะมีแค่เหมือนลุงยามตรงประตูทางเข้าอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ระหว่างทางเนี่ยผมก็เดินไป
อืม
แล้วก็ปลายทางมันก็จะมีแค่โคมไฟ ที่ที่อยู่ตามรายทางนะฮะแล้วก็จะมีเป็นพวกเงาต้นไม้ตะคุ่มตะคุ่มซึ่งกลางวันก็สวยดีแหละแต่กลางคืนก็จะน่ากลัวนิดนึง
ครับ อืม
แต่ตอนนั้นก็คือเราไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าเราเข้าไปทำงานตามปกติเนาะ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่จะเล่าเริ่มแรกเลยเนี่ย มันคือ หนึ่งคืนก่อนเกิดเหตุการณ์ที่ผมเรียกมันว่ามะปรางแล้วกัน
ครับ
นะครับ ผมใช้เวลาในการเดินเข้าไปผ่านหน้าคณะสถาปัตย์ ก่อนที่จะไปถึงคณะของตัวเองเนี่ย ในทุกๆคืนเนี่ยผมจะเจอสุนัขตัวหนึ่ง
อืม
เป็นสุนัขตัว เขาเรียกขนนวลๆสีเทาๆด่างๆนะครับแล้วก็มันเป็นหมาค่อนข้างแก่และเล็บยาวๆฉะนั้น
อ่า
เอ่อเวลาผมเรียกเนี่ยบอกมะปรางมานี่มา
อ่าอ่าอ่าเอามะปรางคือชื่อหมา
อย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีเสียงเป็น ชื่อหมาใช่
เออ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 
อ่ะแล้วอิมมะปรางมันก็จะส่ายหางทุกทีเป็นเสียงเล็บแบบแกะแกะแกะอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับ
วิ่งตามมาถ้าไม่เกิดเดินตามมาเป็นเพื่อนเดินไปด้วยกันเนี่ย
อ่า
ก็ เอ่อ คือมะปรางเป็นหมาค่อนข้างติดบางทีเรียกก็มาบางทีเรียกก็ไม่มา
อ่า ครับแล้วแต่อารมณ์
นะฮะ ใช่แต่ว่าคืนนั้นเนี่ยก็คือเรียกแล้วก็ไม่มาก็โอเคผมก็เดินไปที่คณะปกติไม่มีอะไร
อืม อ่า อ่า
ทีนี้พอไปถึงหน้าคณะ นะครับตึกที่คณะเนี่ยเป็นตึกค่อนข้างเก่า
อ่า อ่า
เอ่อเมื่อก่อนเขาจะเรียกกันว่าตึกนี้เป็นตึกเคมี
ครับ
นะครับ แล้วมันจะเป็นสภาพแบบอาคารตัว ซี นะฮะอาคารด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นอาคารเก่า
อืม
ส่วนตึกด้านหลังจะเป็นอาคารใหม่นะครับ
ครับ
ผมก็ไปตามสเต็ปเดินขึ้นตามบันไดไปนะครับแล้วก็ทางปีกฝั่งซ้ายมันจะเป็นตัวสตูดิโอที่ผมใช้ทำงานปกติ
อืม
นะครับทีนี้พอถึงหน้าห้องเนี่ยเนื่องจากมันเป็นตัวอาคารที่เขามาปรับปรุงเนาะ
ครับ
บานประตูครับจะใช้เป็นบานพับแบบสวิงที่ต้องออกแรงหนักๆในการผลักนะครับแล้วเราก็จะมีโซ่กับตัวแม่กุญแจในการไข
อืม ครับ
นะครับผมก็ไขแม่กุญแจแล้วก็ผลักบานประตูเข้าไปแล้วเวลาเอ่อเปิดตัวไฟทางด้านขวาครับ
อา
มันจะเป็นเหมือนซอกเล็กๆก่อนที่จะเข้าไปเป็นห้องนะครับพอเวลาเปิดไฟเสร็จปุ๊บมันก็เป็นไฟแบบปุ๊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 บขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะ
อา อาอา
ทีนี้อ่ะผมก็เข้าไปกางเฟรมวาดรูปเอ่อลงสีรองพื้นตามปกติแล้วก็เผลอหลับไปบนตัวเก้าอี้สนามที่เราใช้นอนปกติ
อืม ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ่อตอนที่ผมหลับครับผมฝัน
อืม
ในความฝันเนี่ยผมฝันว่าผมมามองเห็นตัวเอง
ครับ
นอนอยู่ในห้อง
อืม
ห้องนั้นนะฮะแล้วก็คือมันเป็นช่วงที่พี่ๆบัณฑิตที่เขาเพิ่งเรียนจบกลับไปเนี่ยมันจะมีผลงานบางชิ้นที่เขายังไม่ได้ขนออกไปเช่นพวกหุ่นบ้างล่ะเป็นรูปปั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะในห้องเนี่ยมันจะมีหุ่นอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ อืม
ที่ทิ้งไว้อยู่นานแล้วแล้วรุ่นพี่คนนั้นยังไม่ได้เอาไปสักทีนึง
ครับ
เป็นหุ่นผู้หญิงตัวสูงๆยาวๆเลยนะครับผมยาวๆนะฮะในฝันเนี่ยผมเห็นตัวเองหลับอยู่แล้วก็หุ่นตัวนั้นนะครับค่อยๆโน้มตัวลงมาชิดจนถึง
อา อา
หน้าที่ผมกำลังนอนอยู่
อา
แล้วก็ฉีกยิ้มจากที่มันเป็นหน้าปกติไปจนถึงหูแล้วเป็นเสียง
อุ๊ย ครับ เฮ้ย
อย่างเงี้ย
อา
ทีนี้ภาพในฝันนั้นตัดภาพไปเป็นผมตัวเราเองกำลังประชิดหน้าอยู่กับตัวหุ่นนะฮะ
ครับ อา
แล้วเราก็ตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ครับ
ทีเนี้ยตอนที่ผมตื่นขึ้นมาจากในฝันเนี่ยให้พี่แจ็คนึกภาพตามอย่างนี้ฮะในห้องอ่ะมันจะเป็นห้องประตูแบบบานกระจกบานเฟียมที่มันเปิดออกไปนะครับเนื่องจากมันเป็นห้องโปร่งเนาะตอนนั้นน่ะไฟดับ
อืม ครับ ฮะ
แล้วก็ฝนตกอยู่ข้างนอกนะครับ
ครับ
ปลายเตียงสนามที่ผมนอนอยู่เป็นหุ่นตัวนั้นน่ะตั้งอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วมันก็เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
อืม ครับ
นะฮะทีนี้เอ่อผมก็ตกใจมากเพราะในในฝันมันน่ากลัวมากนะฮะแล้วก็ก็เลยลุกขึ้นมาหยิบกุญแจอะไรทุกอย่างเตรียมที่จะเอ่อออกไปจากห้องนะฮะ
อืม ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือจากตอนแรกที่เราปิดประตูเข้ามาใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็คล้องแม่กุญแจเอาไว้ บานประตูครับมันเปิดแบบถูกผลักเข้าผลักออกผลักเข้าผลักออก
อ่า อ่าอ่า
มันมันมันมีลมพายุเข้าอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าข้างนอกอ่ะก็ก็คือลมแรงมากแต่แต่ไม่น่าจะแรงถึงขั้นแบบ เหมือนมีคนผลักประตูบานสวิตช์เข้าออกเข้าออกอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
อ่าผมก็เลยตั้งสติไปแล้วก็ อ่า ล็อกกุญแจทุกอย่างแล้วก็เดินกลับไปที่หอในระหว่างกำลังง่วงๆนะฮะทีนี้ระหว่างทางมันก็เลยรู้สึกแสบๆที่ที่ผิวที่ที่คอที่ตัวนะฮะ
ครับ อืม
ปรากฏว่าพอเราเดินผ่านไอ้ตรงโคมไฟที่ผมเดินกลับมาฮะ
ครับ
มันมีเป็น รอยขีดข่วนที่ตัวเหมือนเป็นรอยเล็บอะครับ
อืม อืม
แล้วก็ก็เลยดูเล็บตัวเองก็ผมไม่ได้เล็บไว้เล็บยาวอยู่แล้วเพราะปกติเป็นคนตัดเล็บสั้นตลอด
ครับ
นะฮะนั่นก็คือ เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นนะครับในหนึ่งคืนนั้น
อ่า อ่า
กึ่งกึ่งฝันกึ่งกึ่ง
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะ
อืม
ทีนี้คืนถัดมาผมก็ กลับเข้ามาที่คณะปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ ในคืนหนึ่งก็ยังไม่เข็ดนะครับ
ครับ
ทีนี้ คืนนี้ผมระหว่างที่เดินผ่านประตูคณะสถาปัตย์มา วันนี้ครับ ก็ยังเจอมะปรางแล้วก็เรียกก็ยังไม่มาเหมือนเดิม
อืม
นะครับจนพอผมทำงานไปสักพักหนึ่งขึ้นไปที่ตึกตามปกติอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่า ในทุกๆคืนเนี่ย
ครับ
เวลาที่มะปรางมาครับ มันจะมีเสียงเป็นเสียงเล็บกระแทก สัมผัสกับตัว
อ่าอ่า
พื้นกระเบื้องที่คณะเนาะแล้วมันก็จะมีเสียงกระพวนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขึ้นมาจากจากตัวบันไดชั้นที่หนึ่งนะครับจนมาถึงชั้นที่สองนะ
อ่า อ่า ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าผมหูดีมาก
อืม
เรื่องเสียงผมค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองแบบ ได้ได้ยินประมาณหนึ่งอะนะฮะ
ครับ
ทีนี้ ระหว่างที่เราถือพู่กันกำลังวาดรูปอยู่ในห้องนะครับแล้ว ทั้งคณะอะครับมันไม่มีใคร
อืม
ละแวกนั้นไม่มีใครเลย
ครับ
ผมมั่นใจว่าในตึกมีแค่ผมคนเดียว
อืม
นะครับพอได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกิ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผมก็ตะโกนเรียกเลย ปราง
เออ
มาปรางมานี่ลูก
เออ
อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ยังมีเสียงเล็บค่อยๆมาได้ยินเข้ามาใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ เออ
แต่ไม่มีตัวมะปราง
ครับ
จนผมก็เริ่มเอะใจแล้วผมก็เลยผลักบานประตูออกไปดู นะครับ ภาพที่เห็นคือเป็นทางยาวๆระหว่างชั้นสองครับ
เออ ครับ
มีแต่เสียงกระพวน เสียงกระดิ่งตรงเนี้ย
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
อ่ากริ๊งกริ๊งแต่ว่าไม่มีไม่มีตัวอะไรเลยทีนี้เสียงนั้นนะครับมัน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 นำลงไปด้านล่างข้างหลัง
อ่า อ่า ครับ
ทีนี้ผมก็เลย ถือพู่กันไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดินตามเสียงลงไป
อืมอืม
มันก็จะเป็นเสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊ง ทีนี้ข้างหลังเขาไม่ได้มีไฟติดไว้เนื่องจากมันเป็นทางลงจากอาคารเก่า
อืม
เนาะผมก็มองตามลงไปแล้วชะโงกลงไปดูข้างล่างครับ
ครับ
ปรากฏว่าเสียงกริ๊งก็ยังอยู่แต่ว่าไม่เห็นตัวมะปรางสิ่งที่เห็นคือเป็น เหมือนเวลาที่เรามองแล้วเราไปเจอในตาของหมา
อืม
ในที่กลางคืนมันจะเป็นสีแดงๆเป็นจุดๆสองอันใช่ไหมฮะ
ครับครับ อ่า
ผมก็เลยมั่นใจว่าเออมันอยู่ข้างล่างแน่เลย ก็ก็ยังรวบรวมความกล้านะเดินเดินลงไปข้างล่างเพราะเราคิดว่าไม่มีอะไรก็น่าจะเป็น ตามหมาเป็นเล่นปกติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ทีนี้ผมก็เดินตามลงไปกลิ้งที่ผมก็เรียกว่าปางมันก็มีเสียงเล็บเสียง เอ่อกลิ้งกลิ้งตามปกติอย่างเงี้ยทีเนี้ย
ครับ
พอเดินลงไปข้างล่างจนสุดแล้วครับมันจะเป็นโถงอาคารด้านล่างที่
อืม
มืดมากแล้วก็ไม่มีอะไรเลยเป็นพื้นกระเบื้องสีดำกับ เอ่อ เวทีนะฮะ
ครับ
ทีเนี้ยพอหมุนจนรอบตัวแล้วได้ยินเสียงจนเรียกไปหมดแล้วเนี่ย ปรากฏว่าผมอยู่ในความเงียบประมาณ เกือบเกือบ
อ่า
สามสิบวิแล้วกันแล้วก็ปรากฏว่าเสียงไอ้นั้นนะครับยังมีเสียงที่ดังอยู่รอบตัวเรา
อืม
แล้วเราก็ต้องหมุนตัวตามอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่ามันไม่มี แม้กระทั่งเงาหรืออะไรของตัวอะไรเลยนะ
อ่า
ทีนี้พอดูรอบตัวเราว่า มันคงไม่มีหมาแล้วแหละ ผมก็เลยหันหลังกลับกำลังจะเดินกลับขึ้นไปบน บันไดที่ตัวเองเดินขึ้นมานะฮะ
ครับ
ทีเนี้ยตอนเนี้ยนอกจากเสียงกลิ้งกลิ้งที่มันเสียงกระพวนนะครับ
อืม
มันมีเสียงลากเท้าเป็นอย่างนี้ฮะ
อืม
เป็นเสียงคนลากเท้า
เออเออ
แต่มันไม่มี ไม่มีเสียงเล็บเหมือนเดิมแล้วทีนี้ผมก็เลยรู้สึกแปลกๆแล้วว่ามันน่าจะไม่ใช่
ครับ
หมาแล้วทีนี้
อืม
ผมก็เลยค่อยๆเดินกลับขึ้นไปตามบันได
ครับ
นะฮะ ทีเนี้ยเอ่อเสียงนั้นก็ดังตามขึ้นมาด้วยตอนนั้นเริ่มกลัวแล้วฮะว่า
อืม
เอ่อ นอกนอกจากมันไม่ใช่ไอหมาที่มะปรางที่เรากำลังเรียกมันเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่ที่ที่เรามองไม่เห็น
ครับ
แน่ๆแล้วนะครับแล้วก็ไม่กล้าหันหลังกลับไปดูด้วยเพราะว่าตอนนี้ทั้งทั้งตึกทั้งคณะเนี่ยมีแค่ผมคนเดียว
ครับ อืม
ผมก็กลับเข้าไปเก็บของเก็บทุกอย่างแล้วก็ ค่อยๆทำทีละอย่างเลยครับพี่แจ๊คเพราะว่าไม่กล้าหันกลับไปดูจริงไม่กล้า
อืม
วิ่งหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะทีนี้ผมก็เลย
ครับ
ล็อกประตูแล้วก็ค่อยๆไล่ปิดไฟทีละดวง ทีนี้ระหว่างที่เดินกลับมาตรงบันได มันจะมาน่ากลัวไอ้ตรง ตอนที่เดินกลับไปตรงเป็นทางประมาณแปดร้อยเมตรเพื่อกลับไปตรงคณะสถาปัตย์นี่นะ
ครับ
ระหว่างค่อยๆลง ตามบันไดลงมานะครับผมก็คิดในใจว่า ไอ้สิ่งที่ที่ที่มันตามเรามานี่มันคืออะไรเนาะไอ้ตัวที่มันเป็นเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นเสียงกระพวนเสียงลากเท้านะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็พอถึงตรงหน้าคณะครับด้วยความที่มันโล่งมากแล้วมันก็ไม่มีใครเลยมันมีแค่เรา
อ่า
ฉะนั้นผมมีแค่ไฟที่มันเป็นลายทางแต่ตอนนั้นนะผมใจเสียมาก เหมือนเป็นประมาณเกือบสิบกว่าดวงครับที่เรา
ครับ
ต้องต้องเอาไอ้ไอ้แสงเนี้ยเป็นเพื่อนเดินทางกว่าที่มันจะถึง
อ่า
หอตอนกลับคณะนะฮะ
ครับ
ระหว่างเดินเนี่ยก็แม่สอนว่าทุกคืนตั้งแต่ผมเด็กๆนะฮะ
อืม
แม่จะให้ท่องชินบัญชรว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นผมก็เลยขึ้นมาในใจเลยว่าปุตตกาโมและเพปุตพอเริ่มสวดเท่านั้นแหละครับ
ครับ อ่า
ไอ้ข้างหลังที่มันมีเสียงกระโพนนะครับแล้วก็มันมีเสียงลากเท้า
อ่า
มันก็มีเหมือนคนทำเป็นเพลงแบบจงจะมีโชคอย่างเงี้ยครับเท่านั้นแหละครับผมก็เลยรีบสับขาเดินเลยแล้วก็
โอ้ย อืม ครับ
พอพอรีบรีบเดินไปครับเราจะเห็นเลยว่าไฟไฟที่มันมีเงากระทบกับตัวเงาของเราที่มันอยู่ด้านซ้ายครับ
อ่า อ่า อ่า
ผมไม่หันไม่กล้าหันไปดูอย่างที่ผมบอกผมไม่เคยเห็นเป็นตัวอะไรนอกเหนือจากไอ้
ครับ ครับ
ตัวเหตุการณ์ไพ่เปิดวิญญาณเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้ที่เราเห็นตอนระหว่างที่เรากำลังรีบเดินจ้ำอะครับไปปลายหางตาด้านซ้ายตรงผือที่เป็นเงาอะครับ
อ่า ครับ
มันเป็นลักษณะเหมือนคนกำลังตั้งวงแล้วก็วาดแขนข้างซ้ายอะลอยมาตามผม
อ่า ครับครับ
แล้วยิ่งผมรีบเดินเท่าไหร่ข้างหลังอะฮะมันก็เสียงมันก็ยิ่งชัดขึ้นเป็นจังหวะย่ำเท้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นเสียงกระโปรงตามหลังมาด้วย
อืมน่ากลัวจังวะ อ๋อ
แล้วที่มั่นใจชัดเจนเลยก่อนที่จะถึง
ครับ
ตรงคณะคณะสถาปัตย์ก็คือว่าทุกๆครั้งมหาลัยผมมันจะมีพวกกิ่งไม้
อ่า
ที่ที่ที่เป็นพวกต้นซำฉาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
มันมีเสียงแบบเหยียบเหยียบกิ่งไม้เป็นแบบ
อืม
แกรกอย่างเงี้ยครับข้างหลังชัดเจนเลย
ครับ ครับ
แล้วก็เท่านั้นแหละครับพอพอได้ยินเสียงกิ่งไม้มั่นใจว่าเขาตามมา
อ่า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 
แน่นอนนะฮะ ทีเนี้ยหน้าคณะสถาปัตย์พี่แจ็ครู้ไหมผมเจออะไร
อืมเจออะไรเจอมะปราง
ใช่
เฮ้ย
ทีเนี้ยมะปรางอะเห่า
เออมันอยู่ตรงนั้น
จาก มันอยู่หน้าคณะเลยแล้วมันมันตั้งชดชันขาขึ้นมาเห่า
เออเออ เออ เออ
แล้วก็เห่าเห่าเห่าไล่ไล่หลังเหมือนสิ่งที่ตามเรามา
เออ เออเพราะฉะนั้น
ตอนนั้นไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจ
เสียงไอ้กิ้ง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 ตลอดเวลาคือไม่ใช่เสียงของมะปราง
ที่ ใช่ไม่ใช่เสียงของมะปราง
อุ้ย เออ
แต่แต่เป็นอันเนี้ยครับที่ที่ที่ตามหลังเรามา
เออ ครับครับ
แล้วก็คือปกติมันมันจะวิ่งมาหาผมเลยแต่ครั้งเนี้ยมะปรางเป็นเหมือนเห่าครับ
อ่า อ่า
เห่าเหมือนเห่าทักไล่กับกับสิ่งที่มันตามไล่หลังเรามา
อืม ครับ
ผมก็เดินข้ามสะพานลอยไปแล้วก็
อืม
รีบจ้ำจนกระทั่งถึงตัวศาลพระภูมิของหอพักนะครับ
ครับ
ผมก็พนมมือขึ้นมาเลยก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเออผมมาเรียนหนังสือผมจะ
อ่า อ่า
กลับขึ้นมานอนขอให้พระภูมิเจ้าที่ช่วย ปกปักรักษาขอขอให้อย่าให้สิ่งที่ตามผมมาตามผมขึ้นไปบนห้องเลยนะแต่ในใจความมีเท่านี้แล้วพอหลังจากเอา
ครับ ครับ อืม
เอาเอามือวางลงแล้วก็คิดว่าถอนหายใจเฮือกนึงแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ
อา
ผมก็เลยเดินเดินขึ้นไปบนหอนะฮะแล้วตอนนั้นมันที่หอมันก็เริ่มมีคนอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยก็เลยคิดว่าเออน่าจะรอดไม่มีอะไร
ครับ อืม
ทีนี้พอผมขึ้นห้องไปเนี่ย หอพักเราครับมันจะมี ในในห้องพักเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่เตียงนะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ละเตียงมันก็จะชิดๆกันมากนะครับแล้วก็ ผมเนี่ยอยู่ในเตียง เอ ที่พอเข้าประตูไปเสร็จปุ๊บ ชิดขวามือมันก็จะเป็นเตียง
อืม
มีโต๊ะอ่านหนังสือแล้วก็มีตู้ ตู้ของแต่ละคนนะฮะ
ครับ
ทีนี้พอผมอาบน้ำเสร็จเนี่ยกำลังเตรียมจะนอนนะครับ ตอนนั้นก็ตกประมาณตีตีหนึ่งตีสองได้แล้วครับผมเพื่อนทุกคนที่เรียนคณะวิทยาศาสตร์พวกที่เรียนคณะเดียวกันทุกคนก็นอนหลับหมดแล้วแล้วก็มีเหลือแต่ผมคนเดียวที่
อืม ครับ
กำลังจะปิดตัว
อืม
ไฟหัวเตียงนะครับฉะนั้นมันจะมีแค่แสงสลัวๆที่ฝั่งผมเนาะ
ครับ
แล้วก็รอบนอกข้างนอกมันจะมืดหมด ระหว่างผมกำลังจะล้มตัวลงนอนนะครับ
อืม
แล้วก็ ผมปิดไฟหัวเตียงเนาะ
ครับ
พอปิดไฟหัวเตียงเสร็จกำลังจะกลับมาเตรียมล้มตัวลงนอนนะครับ
อา
สิ่งที่ผมเห็นคือ เอ่อเตียงที่อยู่เยื้องๆตรงข้ามกับผมอะครับ
อืม
ประตูตู้อะค่อยๆแง้มออกมาช้าๆ
ครับ
ไม่มีเสียงแอดนะครับ ประตู ตู้ของผมเพื่อนผมอะค่อยๆค่อยๆแง้มออกมาแล้วฉากด้านหลังของมันคือมันจะเป็นบานเกล็ด
อา
ที่เป็น ท้องฟ้าสีออกเทา
อา
ๆข้างหลังอะเป็นกลุ่มของเงา สีดำๆ
อืม
แต่เนื่องจากว่ามันไม่ไกลมากมันเป็นเยื้องๆกับเราประมาณแค่แบบ แทบจะสิบเมตรประมาณนี้ฮะ
ครับ
เป็นกลุ่มเงา เงาสีดำๆของ รูปร่างคนที่ใส่เครื่องละครนาฏศิลป์ตัวนาง
อืม ครับ
ที่มีชฎาครบเลยนะฮะแล้วปลายนิ้วเนี่ยเป็นเห็นเป็นเล็บกระดกขึ้นมาเลย
อืม อืม
ตอนที่ผมเห็นแล้วผมช็อกเลยว่า เขายังมาอยู่เหรอเขามายืน
อืม
อยู่ในห้องอย่างนั้นได้เลยเหรอ
ครับ
แล้วก็ระหว่างที่กำลังเหมือนจ้อง อยู่ในความมืดนะครับว่าสิ่งนั้นคืออะไรประมาณเกือบหนึ่งนาที
อืม
ผมก็ค่อยๆเงื้อมือกำลังจะเปิดไฟเพื่อดูให้ชัดเจนไปเลยว่าสรุปมันตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ระหว่างที่กำลังจะกดเปิดสวิตช์นะครับ ในส่วนหัว ตรงชฎาครับมันก็เหมือนแบบพับตกลงมาแล้วผมก็ตกใจก็กดเปิดไฟทันที
อืมอืม
ทีนี้พอเปิดไฟเสร็จปุ๊บไอเราก็กำลังนอนเหงื่อแตกอยู่บนเตียงแล้วก็เพื่อนทุกคนถามเฮ้ยเป็นไรทำไมเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวเงาตัวนั้นนะก็หายอันตรธานหายไป
ครับ
นะครับฉะนั้น ทั้งเรื่องที่เล่ามาเนี่ย ผมมองว่าไม่ไม่รู้พี่แจ็คจะเข้าใจผมหรือเปล่านะ
อืมอืม
ตัวผมเองก็รู้สึกว่าทั้งเรื่องเนี่ยตัวละครมีแค่สามตัว
ครับ
ผมมะปรางที่เป็นหมา
อืม
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร
เขาคนนั้นเขาตนนั้น
นะครับบาง ใช่เขาตนนั้นคืออะไร
อืม อืม
ที่ที่มันต้องมี ตั้งแต่หนึ่งเหตุการณ์ที่เริ่มต้นเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ผมก็เลยต้องเอาขมวดมารวมเป็นเรื่องเดียวเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่าถ้าจะให้ผมสร้างทฤษฎีที่ที่ทำให้ผมเข้าใจในทุกวันนี้นะครับ
อืม
ผมเชื่อเรื่องนึงครับพี่แจ็คว่า คนเราบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของสถานที่และเวลา
ครับ
ที่อาจจะอยู่ในสถานที่เดียวกันช่วงเวลาที่มันแตกต่างกัน
อืม อืม
ม่านมิติหรือว่าเวลาที่เรามีสมาธิจดจ่อทำกับอะไรมากๆเราจะเห็นถึงรายละเอียดต่างๆของสิ่งที่มันกำลังดำเนินอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่งหรือเปล่า
ครับ อืม อืม
หรือเขาจะเป็นครูบาอาจารย์
อืม
ที่เนื่องจากว่าในตึกนั้นนะครับมันจะมีพวกอันเรื่องเล่าหรืออะไรพวกนี้ครับแฝงอยู่เยอะมาก
ครับ อ่า
ฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับกำลังนึกถึงหรือปฏิปต่อ
อืม
หรือกำลังที่จะเข้าใจว่ามันคืออะไรผมต้องบอกตรงเลยว่าผมเองก็ยังไม่ไม่
อืม
ไม่ไม่ไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าตัวเส้นเรื่องตรงนี้เนี่ย
อืม
บทสรุปมันคืออะไรบางทีมันอาจจะเป็นคำถามปลายเปิดบางอย่างให้ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังลองลองใช้
ครับ อืม
อ่าตรงตรงพวกตัวเลือกพวกนี้ครับ
ครับ
ในการลองลองเลือกดูทีนึงก็ได้ว่า
อืม
มันน่าจะเป็นอะไรในคลิปนั้น
เพราะว่าบางทีเนี่ยนะการที่จะหาเหตุผลมา มาตอบ กับเรื่องบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องเหนือจินตนาการเนี่ย มันก็จะหาเหตุผลมา support หาเหตุผลมาตอบได้ค่อนข้างที่จะยาก แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยอย่างที่ตัวของอะไรวะ อย่างที่ตัวของ คุณกั๊กกำลังพูดถึงคือมันเป็นเรื่องของจังหวะ มันเป็นเรื่องของเวลา หรือ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของมิติคู่ขนานที่ เขาอาจจะอยู่ของเขาตรงนั้นแหละแต่เราอะ ไปอยู่ในห้วงเวลาของเขา ไปอยู่ในที่ของเขาไปอยู่ในจังหวะเวลาของเขาพอดีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะออกมาหลอกมาทำอะไรเราหรอกแต่เราอะไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาหรือผิดที่ผิดเวลาก็แล้วแต่สถานการณ์
ถูกต้องเลยครับ ใช่ครับ
อืม แล้วยิ่งเป็นสถานที่อ่ะพอบอกว่าเป็นสถานที่ ราชการ รั้วมหาวิทยาลัย แน่นอนครับยิ่งไม่ต้องไปหาเหตุผลอื่นมามาตอบเลยนะว่าฉันเจออะไรอยู่วะเพราะว่า ด้วยความอายุอานามดีกว่า อายุอานามของสถานที่อ่ะมันเป็นมาตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ไง
อืม ถูกต้องครับผม
ถูกไหม เออแต่เรื่องเนี้ยมันมันที่เราฟังกันเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับมันเป็นเรื่องที่หักปากกาเซียนอย่างพวกเรานะ หักปากกาเซียนในที่นี้คือผมก็คิดว่า ชื่อน่าจะเป็นชื่อของใครสักคนหนึ่งที่โทษนะฮะเสียไปแล้วเป็นวิญญาณที่วนเวียนอยู่ที่นั่น ไม่ใช่ฮะเป็นชื่อของน้องหมา ชื่อน้องมะปราง
ครับผม ครับ
เออที่เขาอาจจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะว่ามันก็ไป ไป ไปประจวบเหมาะกับสิ่งเสียงที่คุณกั๊กได้ยินคิดว่าเป็นเสียงกระดิ่งของน้องไม่ใช่แต่น่าจะเป็นกระพวนข้อเท้าของ อะไรตนนั้น
ครับใช่ฮะ
เอ อเนี่ยมันหักปากกาเซียนตรงนี้ นี่ฮะหักมุมของแท้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณกั๊กนะ
ครับผม
โอเคฮะขอบพระคุณมากๆคุณกั๊กวันนี้ที่มาปิดท้ายกับ The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้เสียงอะโคตรน่ากลัวเลย เสียงที่เขาทำอะ
อืม
เออเออ
น่ากลัวจริงๆครับ
เออนะครับโอเคคุณกั๊กขอบพระคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณมากครับพี่แจ๊ค
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ